สามีหน้าแก่แต่ใจเด็ก
สามีหน้าแก่แต่ใจเด็กเนี่ยความหมายก็คือว่า สามีบางทีอาจจะอายุมากแล้ว30นี่ก็เรียกว่ามากแล้วนะครับก็คือ เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยแต่ข้างในยังเป็นเด็กๆอยู่เลย เด็กไร้เดียงสา ความหมายของผมให้ลึกๆเลยก็คือว่า สมมุติยังไม่เต็ม ฟังดูเป็นบาลีไปนิดนึงนะ สมมุติยังไม่เต็มก็หมายความว่า เขายังเล่นไม่จบ ยังหาของเล่นไม่เต็มอิ่ม ไม่รู้ว่าตอนเล็กๆเนี่ยคุณแม่ของเขาเนี่ยให้ของเล่นน้อยไปหรือเปล่าแต่บางคนของเล่นเต็มบ้านก็เล่นไม่จบสิ้นสักที เผอิญคราวเนี้ยของเล่นของเขามันคือผู้หญิงสาวๆนั่นเอง เขาเล่นไม่จบ ก่อนเขาจะมาได้เราเขาก็เล่นมาเยอะแล้ว ต่อมาเราอาจไปจับเขาหรือจะจับพลัดจับผลูหลงกลอะไรกันอีท่าไหนเรามาเป็นภรรยาเขาเขาก็เล่นเราอยู่พักนึง เขาคงไม่ทิ้งเราหรือจะทิ้งก็ผมก็ไม่รู้นะ แต่เขายังเล่นไม่เสร็จสิ้น เขาอยากจะเล่นหญิงอื่นๆต่อไปอีกมันเป็นแค่ของเล่นของเขานะครับเขาจะกลับมาหาเราอีกก็ได้เราก็ไม่รู้ แต่เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้สมมุติไม่เต็ม เช่นบางคนเนี่ยเล่นเครื่องเสียง หมดเงินหมดทองกับเครื่องเสียงไม่เท่าไหร่ก็ไม่จบสิ้นทั้งที เนี่ยเรียกว่าสมมุติก็ยังไม่เต็ม บางคนหาเงินหาทองมาเอาไปกินเหล้าเมายากินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ หมดสิ้นกันทักทีเมื่อไหร่จะพอใจกันทักทีไม่มีที่สิ้นสุดของความพอใจ พอหมดเรื่องเครื่องเสียง ไปมั่วเรื่องปลากัดจบปลากัดไปออกเรื่องชกมวย ชกมวยมาเรื่องกินเหล้ากินเหล้าเสร็จไปเที่ยวไปเที่ยวเรื่องผู้หญิงนี่แหละเด็กๆอาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนชาติของเขาในการมาเป็นคนเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่เขาอยู่ในนรกเยอะนานๆเขาโผล่ขึ้นมาทีนึงเขาก็มาสนุกสนานมาเก็บให้เต็มรอบของเขาผู้นี้รอบเขารอบยังไม่เต็มหรือสมมติยังไม่เต็ม สนุกสนานเฮฮา40กว่าแล้วบางทียังสนุกอยู่เลยจะทำนู่นทำนี่การงานไม่ทำใช้จ่ายเงินทองไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเนี่ยเรียกพวกหน้าแก่แต่ใจเด็ก กำลังสติไม่พอทำบุญมาน้อย ชวนไปวัดก็ไม่เอา ไม่ยอมไปแป๊บเดียวไปเดี๋ยวเดียวไปถึงก็บ่นวัดนี้แย่วัดนี้ไม่ดีหลวงพ่อองค์โน้นไม่ดีหลวงพ่อองค์นี้แย่ วุ่นวายอยู่ตลอดเวลา ที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ท่านผู้หญิงทั้งหลายฟังก็เพื่อจะได้เข้าใจ ก็เพื่อที่จะได้ทำใจ ถ้าเราเข้าใจเขาเราก็ไม่ทุกข์ ที่เราเป็นทุกข์ทุกวันนี้เพราะเราไม่เข้าใจ เข้าใจแล้วเราก็จะได้ปล่อยวาง เราจะได้ไม่ปรุงแต่งอีก เราได้เข้าใจอ๋อ สามีเรารอบยังไม่เต็ม จำนวนเกิดเป็นคนของเขายังน้อยเขายังต้องสะสมอะไรอีกเยอะ มันเป็นกรรมของเราที่ได้เขามา เอาละ ในเมื่อกรรมเก่ามันเป็นแบบนี้ เราก็เอาตัวเรานี่แหละพัฒนาฝึกจิตฝึกสติของเราเอาการกระทำของเขาที่มันจะดูบ้าๆบอดูประหลาดๆให้อภัย เอากรรมเก่าต่างๆที่เราเจอเนี่ยมาเป็นอินพุต มาฝึกอะไรมาฝึกจิตของเรา ดังนั้นสามีแบบนี้เป็นครูฝึกที่ดีมากๆเลย หัดดูจิตของเราก่อนวันหลังจิตเราว่างโล่งโปร่งสบายแล้ว เราค่อยไปช่วยเขาทีหลังก็ไม่เป็นไรหรือเขาตายไปแล้วเนี่ยเราบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยลงนรกไปดึงเขา ขึ้นมาจากนรกก็ได้ ดังนั้นเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเอาตัวเขานั่นแหละมาเป็นครูสอบอารมณ์ของเราเป็นครูสร้างกำลังสติให้แก่เราครับ